นี่ถ้าเจอพื้นที่ลักษณะนี้นะครับพวกเราต้องระวังแล้วนะครับตรงนี้มันเป็นการลาดตระเวนไปตามเขาเรียกว่าลำห้วยนะครับแต่ลำห้วยตรงนี้มันไม่มีน้ำพี่น้อง ในพื้นที่ป่าเขาบางช่วงบางจุดเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี น้ำไหลผ่านนะครับ พวกเราก็เดินลงไปนะครับ บางครั้งบางโอกาสนะครับมันเข้าไปในเขาเรียกว่าพื้นที่โซนสังหาร ก็จะมีผู้ก่อการร้ายหรือว่าข้าศึกเนี่ยเขามา ซุ่มโจมตีพวกเรานะครับบางครั้งบางโอกาสมันก็จะ มีพวก สัตว์เลื้อยคลานนะครับพวก งูไม่ว่าจะเป็นงูเห่างูจงอางอย่างเงี้ยนะครับป่าลักษณะนี้นะครับ เยอะพี่น้อง ป่าเย็นๆป่า ชุ่มชื้นโดยเฉพาะมีพวกต้นไผ่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายบางครั้งนะครับในพื้นราบเนี่ยเราจะมองไม่เห็น บางครั้งเขาอยู่บนต้นไม้บนกอไผ่ก็มีพี่น้องเขาทำรังอยู่บนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหากพี่น้องมีโอกาสได้เดินเข้าป่าถ้าไม่จำเป็นนะครับหรือว่าไม่มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ติดตามไปด้วย ไม่แนะนำพี่น้องไม่แนะนำให้เข้าไปเด็ดขาด โดยเฉพาะบริเวณนี้นะครับบอกพี่น้องตรงๆว่า ไม่กล้าเข้าไปต้องถอนกำลังถอยแล้วพี่น้องถอยดีกว่าถอยดีกว่าพี่น้อง ไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าตามที่มีข้อมูลอยู่ในพื้นที่แถบนี้ ค่อนข้างที่จะอันตรายเดี๋ยวผม เดินออกไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในพื้นที่ที่เหมาะสมเพราะว่าการเดินทางมาของผมในวันนี้นะครับเดินทางมาคนเดียวพี่น้องนะครับ ไม่ได้มาหลายคนนะครับ แต่มาถ่ายทำให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศของฐานพาจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย เดี๋ยว โดยเฉพาะพื้นที่แบบนี้นะครับพี่น้องถ้าเดินป่าแล้วก็ไม่ชำนาญในผืนป่าไม่ชำนาญในการเดินทางเข้าป่านะครับก็อย่าเข้าไปนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าชื้นเป็นป่าที่ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์นะครับมีต้นไม้เกิดขึ้นเยอะแยะมีป่าไผ่นะครับมีพวก ไม้ลวก เกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมนะครับ เนี่ยมาให้พี่น้องได้ดูว่าสภาพของ ผืนป่าในอดีตนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยพี่น้อง บางทีฐานปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ ด้วยความว่าต้นไผ่ในผืนป่าดงดิบเนี่ยมันจะหนาแน่นพี่น้องเพราะมันหนาแน่นเนี่ยเขาจะไปโน้มพวกยอดไม้ไผ่พวกไผ่ลวก พวกต้นไม้ไม้ไผ่สูงๆเนี่ยเอามาผูกติดกันไว้แล้วเขาก็ไปสร้างฐานปฏิบัติการ อยู่ ข้างในที่เขาทำเป็นอุโมงค์ไว้เขาก็จะไปสร้างพวกโรงเรือนพวกที่พัก พวกบังเกอร์พวกโรงอาหารประมาณนี้นะครับสภาพคล้ายๆกันพี่น้อง แต่ว่า บกล้าเข้าไปพี่น้องย่าน <laughs> นะครับ ต้องบอกพี่น้องทุกตัว <laughs> มาคนเดียวย่านคือกันเด้ นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเสียงพวกหลีดลิงเลไลนะครับ พวก สัตว์ป่าที่มีปีกตัวเล็กตัวน้อย นะครับ มันเป็นตะยานพี่น้อง ต้องถอนกำลังถอยออกมาก่อน นะครับ โอ้ ใครเนี่ย ถ้าออกมาถึงตรงนี้พี่น้องก็หายใจโล่งนิดนึง นะครับ ดูสภาพแล้วกันพี่น้องนะครับ โอ้เสียงนกมันร้องทักแล้ว นกกระแตแวดถ้ามันเห็นคนไม่ได้พี่น้อง มันเจอคนที่ไหนเนี่ยมันจะร้องแวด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 ส่งเสียงร้อง นะครับนู่นบินอยู่ในอากาศพี่น้อง แปลว่าเขาคงจะถ้าไม่เห็นผม ก็อาจจะเจอพวกสัตว์ป่าหรือว่า พี่น้องประชาชนที่เข้าไปหาของป่า แต่ลักษณะนี้เหมือนเขามองเห็นผมแล้วแหละพี่น้อง ได้ยินไหมครับ ครับก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะ ครึ้มนะครับ บรรยากาศนะครับ ดูพี่ น้องนะครับเนี่ยเขาก็มี หลืบหินซอกหิน นะครับ เยอะเหมือนกันพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นเลยนะครับ เวลาเข้าป่าอย่าไปใกล้นะพี่น้อง ตรงไหนที่เรามองไม่เห็น นะครับ หรือว่าพื้นที่บริเวณใดที่มันเป็น เขาเรียกมีหลืบหิน มีซอกหิน ค่อนข้างเยอะเนี่ยพี่น้องอย่าเข้าไปใกล้นะครับ ผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับในลักษณะเนี่ยนะครับ มันไว้ใจไม่ได้พี่น้อง ขนาดผมค่อนข้างที่จะ ชำนาญและเชี่ยวชาญในการเดินป่าพอสมควร ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่พี่น้อง แต่ว่ามูลเหตุที่มานะครับ เพราะว่า คอนเทนต์ที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างที่จะตันแล้วล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็จะอาศัยเขาเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเดินป่า ก็จะมาเดินป่าให้พี่น้องได้เห็น นะครับ สภาพผืนป่าแต่ละที่เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับ ป่าไหนนะครับ มีหมูป่ามี ช้างมีเสือสิงห์มีกระทิง มีแรดนะครับ ก็จะ ตามไปถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกัน จากนั้นก็จะเล่าเรื่องราวการสู้รบ ในอดีตให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ เหนื่อยเหมือนกันพี่น้อง